อายุมันมันอายุอานามก็ปานนี้
มีเพลงอะไรนะ เออ ร้องเพลงสากลสักเพลงที่ลูกนะนะเป็นเพลงของบ๊อบมาเล่ชอบมากเลยนะเพราะว่าพูดถึง อะไรนะ อืมเอาเพลงนี้พอชอบชอบจริงๆเลย <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน
พ่อชอบพ่อร้องป่ะ
นะ
พ่อชอบพ่อร้องไหม
หน่อยเดียวพอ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 ร้องหน่อยเดียวนะ มันเป็นการพูดถึงนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งที่ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่เสียน้ำตานะครับเมื่อได้รู้ว่าลูกชาย เสียชีวิตแล้วที่สนามรบนะครับนะไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่เสียใจเมื่อรู้ว่าสามี สาบสูญในสนามรบ วันนี้ผมคิดว่า เหตุการณ์อย่างนั้นกลับมาอีกแล้วนะครับนะ วันเรา วันที่เราไม่ต้องการวันที่ไม่อยากเห็นสงคราม วันที่พวกเราอยากอยู่ด้วยกันอย่างสันติ คงอีกไม่นานนะครับบ้านเมืองเราคงจะอบอุ่นและก็สนิทสนมเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับผม No Woman No Cry บ๊อบมาเล่ครับผม
ตามลูกสาวเขา
No woman, no cry.
ต่อไปนี่ก็
No woman, no cry. Said, said, said I remember when we used to sit in the government yard in Trenchtown. All the opposite the hypocrite. Mingle with the good people we meet. Good friends we have, or good friends we've lost along the way. Yeah. In this bright future, you can't forget your past. So dry your tears, I say. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry.
No woman, no cry. Said, said, said I remember when we used to sit in the government yard in Strangetown, and then Georgie would make the firelight and said it would like wood burning through the night. Then we would cook cornmeal porridge, of which I'll share with you. You, my feet is my only carriage, so I've got to push on through. Oh, I'm gone. Everything's gonna be alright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 . Said everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Said everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. So woman, no cry. No, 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 no. Woman, no cry.
ใจอะหล่อ
Said I remember when we used to sit in the government yard in Strange Town, and then Georgie would make the firelight and said it would like wood burning through the night. Then we would cook cornmeal porridge, of which I'll share with you. Yeah. My feet is my only carriage, so I've got to push on through. Oh, I'm gone. No woman, no cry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 . Little darling, don't shed no tears.
No woman no cry. ขอบคุณค่ะ
เออสนุกดี <laughs> ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะรู้ว่า no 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 อะไร no woman no cry ไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่เสียน้ำตาแปลได้แต่แต่อะไรข้างในไม่ค่อยรู้เรื่องนะเปีย พลิกแปลให้หลานๆฟังได้ไหมลูกสักท่อนหนึ่งอะไรเนี่ยเหมือนที่อาโมริแปลโดราเอมอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเนี่ยเป็นวิทยาทานดีดีเหมือนกันอ่าลองเลยด้วย
เอาสั้นๆเลยนะคะ
ไอ้สั้นๆเลยอ่าอ่า no
ก็ขึ้นมาตอนแรก no woman no cry ก็คือผู้หญิงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่เสียน้ำตานะคะ
อ่า
แล้วก็ย้ำ no woman no cry ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่เสียน้ำตาจริงๆนะคะ แล้วก็ said I remember ฉันจำได้ว่า where we used to sit ที่ที่เราเคยนั่งกัน in the government yard in Trench Town ก็คือในทำเนียบรัฐบาลที่เมือง Trench Trench Town นะคะ แล้วก็ observing the hypocrite นั่งดูพวกปากอย่างใจอยากเขาทำงานกันนะคะ Meet the good people we meet แล้วก็นั่งนึกถึงเพื่อนเก่าๆ เพื่อนดีๆของเรา เพื่อนที่เราเคยเสียไปแล้วก็ เพื่อนที่เราต้องไม่เจอกันอีกแล้ว คนที่เคยร่วมอยู่ด้วยกันมานะคะ เสียไปใน เพื่อที่จะได้ อุดมการณ์ใน ความพัฒนาของประเทศชาติ แล้วก็ กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้เราต้องมีจุดที่เราเสียใจมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ย้ำท่อนฮุกว่า no woman no cry ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่เสียน้ำตาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับนะ ไปเรียนภาษาอังกฤษจากไหนลูกนะพ่อตกภาษาอังกฤษถึงแต่ป หก เลยเนี่ย <laughs> แต่ลูกคล่องมากนะไม่ได้เรียนพิเศษไม่ได้อะไรเลยผมคิดว่า ดนตรีพาทำให้เขาได้รู้จักภาษารู้จักการคิดเป็นเหตุเป็นผลนะฮะและรู้จักการจัดระบบ คิดว่าสำคัญมากนะฮะลูกหลานของเราเนี่ยทุกคนนะครับนะเราอย่าคิดว่าพวกเขาเป็นไปไม่ได้ ลูกเราหลานเราถ้าเรารักเขาจริงๆ เขาสู้โลกได้เขาพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วมากนะครับนะสมองมนุษย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับนะ อยากขอเสียงตบมือให้กับหลานๆทั้งสองคนนะฮะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากลาแล้วเหรอพ่อยังไม่หายมันเลยนะนะลูกกอบยังโอ้โหได้ไหมจากนั่งเก้าอี้อย่างดีเลื้อยมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะมานอนตรงหน้าเวทีเราเลย <laughs> แต่ได้นั่งตรงโน้นก่อนนะ เอาเอาเพลงอะไรดีล่ะนะที่สนุกสนุกนะ เอาของ เอาโอ้ไม่เอาดีกว่า